สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วกับจ่าโออเมริกา AROUND THE WORLD คลิปที่ 2 แห่งปี 2022 ต้องร้อนแรงต้องแบบ ต้องมีไฟต้องร้อนแรง ร้อนแรงแบบไหน มา พูดถึงเรื่องเลย เดี๋ยวยังไงใครช่วยคอมเมนต์ข้างล่าง อธิบายให้จ่าเข้าใจนะครับว่ามันเป็นอะไรยังไงจ่าเข้าใจผิดเข้าใจถูก ช่วยบอกจ่าด้วยครับ จ่าได้ไปเห็นข่าวข่าวหนึ่งครับ เขาพูดถึงว่าสถานีตำรวจที่เมืองไทยที่หนึ่งนะครับจ่าก็ไม่รู้ว่าพิกัดอยู่ตรงไหน แต่เห็นสลิปเขียนตังเหมือนออมสตังเพื่อเติมน้ำมันรถกระบะ ในช่วงปฏิบัติหน้าที่ ถ้าจ่าเข้าใจผิดหรือว่าดูข่าวผิดยังไงพี่น้องคอมเมนต์ข้างล่างจ่าขออภัยแต่นั่นคือสิ่งที่จ่าเข้าใจ เห็นแบบนั้นแล้วรู้สึกปวดใจ ว่าทำไมหนอ พี่น้องตำรวจเราอุตส่าห์ทำงานถึงสุดยอดบะกล้วยเต้แล้วยังต้องเอาเงินของตัวเอง หักออกมา รวบรวมเงินทั้งโรงพักนะนี่คือสิ่งที่จ่าเข้าใจ แล้วก็เอาไปเติมน้ำมัน เพื่อเอารถไปใช้ในหน้าที่ หรือ ปฏิบัติหน้าที่ต่างๆเห็นแล้ว เศร้าใจยังไงถ้าจ่าเข้าใจอะไรผิดยังไงทุกคน ลองคอมเมนต์มาข้างล่างนะครับว่าเป็นอะไรต้นสายปลายเหตุมาอย่างไรรถหลวงหรือเปล่าหรือว่าเป็นรถของตำรวจเองรถส่วนตัวหรือเปล่า คอมเมนต์ลงมาข้างล่างครับว่ามันมีจริงมันแต้หรือบ่แต้หรือจ่ามั่วนิ่มหรือจ่าได้ยินผิดยังไงพี่น้องช่วยจัดมาให้จ่าหน่อยนะครับ และแล้วมาเข้าเรื่องเลยแล้วกันว่าจ่าจะพูดถึงเรื่องอะไร มันก็คงจะหนีเรื่องที่จ่าเปิดไม่ได้ก็คือว่าแล้วอเมริกาล่ะ น้ำมันเติมรถหลวงอ่ะเขาเติมกันจะได้วันนี้จ่าจะมาเล่าครับผม
อย่าลืม
Subscribe
Subscribe ทั้งสองคน รักทั้งสองคน
เป็นการกำลังเปิด ตอนนี้ก็นี่กำลังเป็นดูว่าเรือลำนี้ถูกสร้างมาหนึ่งค่ายนี้ยังหลงไหลความเป็น ทหารเรือมากน้อยแค่ไหนต้องตามมาดูครับ ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่า อเมริกามีอยู่สองอย่าง ที่เป็น ข้าราชการหลวงหรือเจ้าหน้าที่หลวงและเจ้าหน้าที่ระดับจังหวัด สองระดับนี้จะไม่ค่อยคุยหากันเพราะว่า ของหลวงเนี่ยเราตอบให้กับประธานาธิบดีหรือว่าของประเทศ แต่ของระดับจังหวัดหรือระดับสเตทเนี่ย เขาเจ้าหน้าที่เหล่านั้นเขาทำงานให้กับ นายกรัฐมนตรีไม่ใช่สิ เจ้าเมืองบ้านเจ้าบ้านเจ้าเมืองแห่งเมืองนั้นๆเขาก็จะทำงานให้โดยตรง และบางเงินบางก้อนเนี่ยเขาก็ได้มาจาก state แต่วันนี้เราไม่คุยเรื่อง state หรือเรื่องจังหวัดเราคุยเรื่องรัฐการหรือเจ้าหน้าที่หลวงที่ระดับประเทศนะครับว่าเขาทำกันยังไง คือสิ่งหนึ่งเนี่ยจ๋าขอพูดในขอบเขตของทหารนะครับเพราะว่า สิ่งนี้จ๋าคุ้นเคยดีเพราะว่า ทุกวันเนี่ยที่จ่าไปทำงานจ่าขับรถตัวเองไปทำงานพอไปถึงสำนักงานของจ่าเนี่ยจ่าจะมีรถหลวงของจ่าเอง แล้วจ่ารู้สึกว่าจ่าจะไปทำอะไรจ่าจะไปขับรถหลวงดีกว่าเพราะว่า น้ำมันมันฟรีน้ำมันมันก็ยิ่งแพงด้วยแล้วการที่เราจะเติมน้ำมันเนี่ย เขามีแบบนี้ครับอันนี้กุญแจรถหลวงจ่านะ กุญแจและไอ้ตรงข้างกุญแจเนี่ยเป็นบัตร credit card ที่จ่าจะเอาไป เติมน้ำมันที่ไหนก็ได้แล้วมันก็มีรหัสทุกอย่างอยู่ในนี้ จ่าก็เติมเต็มที่เติมสบายไปที่ไหน ตามสบายขอให้ทำงานขอให้ใช้ใน เนื้อที่ที่เกี่ยวกับงานเท่านั้นนะครับเอาไปใช้ส่วนตัวไม่ได้ จะขับไปประชุมที่ไหนจ่าก็เอารถหลวงไปเติมน้ำมันเองก็เติมเองไม่ต้องไปนั่งควักตังควักกระเป๋าของตัวเองมา และทุกอย่างก็ ไม่มีการออกให้ก่อนนะ เราจะมี credit card ตลอด แต่ถ้าพูดถึงพี่ๆน้องๆทหารที่อยู่ในค่าย เนี่ยก็ไม่ต้องมีรถพวกนี้กันครับเพราะว่า ในค่ายมีปั๊มน้ำมันเขาก็เติมในปั๊มน้ำมันนั่นเอง แต่ถ้าพูดถึง กลุ่มทหารที่ทำงานข้างนอกหรือมีป้ายทะเบียนเขาเรียกว่า GSA เป็นบริษัท ก็ถือว่า บริษัทเอกชนที่รับสัมปทานของหลวงมาแล้วพวกนี้เขาก็จะเอารถมาให้หลวงใช้แล้วรถแต่ละคันก็จะมีป้ายทะเบียนว่ารถหลวง GSA บริษัทนี้เขารับผิดชอบทุกอย่างเลย รับผิดชอบเรื่องการเปลี่ยนรถพอรถไม่สูงเมื่อไหร่เขาส่งรถใหม่มาทันทีอันไหนที่ใช้เวลานานเขา เปลี่ยนรถใหม่ให้ทันทีและเขาก็หารถที่ตอบโจทย์อย่างเช่น ถ้าทหารเหล่านี้หรือข้าราชการเหล่านี้อยู่ในสถานที่ที่แบบภูเขามีหิมะเขาก็หารถที่เป็น SUV หรือว่ารถใหญ่ๆที่ขับเคลื่อน4ล้อ รถไหนที่อยู่ในตัวเมืองที่แออัดรถยนต์ไม่มีรถยนต์มีอยู่แต่ว่าโอ้ยรถติดเยอะน้ำมันมันแพงก็เอารถที่เป็นไฮบริดให้เพื่อให้พี่น้องทหารได้ใช้ไมล์สูงๆหรือว่าใช้น้ำมันแบบประหยัดประหยัดมีครบทุกอย่างหมดเลยครับ แล้วถ้าเกิดรถเสียหรือว่า ไอ้ที่ปัดน้ำฝนไม่ทำงานหรือว่าน้ำปัดน้ำฝนหมดนี่เลยครับจ่ายเต็มที่ จ่ายเต็มที่ครับ ยางแบนยางเสียรถเสีย จ่ายไปเลย GSA เป็นบริษัทที่จัดการเหมือนคล้ายๆสัมปทานให้กับรถหลวง ของข้าราชการหลวงของอเมริกาเขารับผิดชอบหมดเลยครับแล้วก็จะมี credit card ประจำตรงนี้โอ้เขาบอกเลยว่ามันสะดวกสบายมากครับแล้ว ทางหัวหน้าสิ่งหนึ่งที่อย่างกับหัวหน้าจ่าเนี่ยเขาไม่ขออะไรมากเขาขอบอกว่าให้คุณดูแลรถให้ดีที่สุดอย่างเช่นอย่าให้มันสกปรกอย่าให้มีขยะแล้วก็ถ้าถึงเวลาเปลี่ยนน้ำมันเมื่อไหร่คุณก็ไปเปลี่ยน ไม่ต้องกลัวเลยเพราะว่าคุณไม่ต้องควักเงินตัวเองจ่ายค่าเปลี่ยนน้ำมันใช่ไหมเราก็ใช้บัตรตรงนี้จ่าย สบาย สบายสบายชิวๆไม่ต้องอะไรมากมาย อันนี้แหละครับระบบของอเมริกาไม่ต้องมีความเครียดว่าต้องวันใดวันหนึ่งต้องเอาเงินตัวเองไปจ่ายค่ารถหลวงไม่มีไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวอะไรเลยครับผมนะ รถเสียรถอะไรโอ้แล้วถ้ารถเสียกลางทางเนี่ยเขามีรถโทรมารับถึงที่จัดการให้เรียบร้อยเลย นี่แหละครับระบบอเมริการะบบรถหลวงที่เรามีใช้กัน นะโอ้ลืมบอกไป ไม่สามารถเอากลับไปบ้านได้นะครับ ไม่สามารถเอาไปซุปเปอร์มาร์เก็ตแล้วแวะซื้ออาหารไม่สามารถเอาไปอะไรที่ทำเพื่อส่วนตัว จ๋าขอย้ำอีกทีครับไม่สามารถเอาไปทำได้ ทุกคนซื่อสัตย์ถึงแม้ว่า ใครจะไปรู้ใช่ไหมมันไม่มีใครรู้ แต่ว่าเราซื่อสัตย์ในสิ่งที่เราทำเราก็จะไม่ เอาไปทำเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง แต่มันก็จะมีอย่างหนึ่งครับคือว่า สามารถ เอาไปใช้ได้ถ้าผบ.อนุมัติให้ว่าเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ครับมันก็มีสถานการณ์บางสถานการณ์บางกรณีที่ทางผบ.สามารถอนุมัติได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับหวังว่าคลิปนี้ตรงๆไม่มีอ้อมค้อมวันนี้มาเล่าประสบการณ์ให้เห็นเลยว่ารถหลวงอเมริกาเราทำกันยังไงเพราะไปเห็นข่าวนั้นมาแล้วทำให้จ่าต้องนึกถึงว่า มันคงมีเหตุแหละว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นนะครับถ้าเพราะฉะนั้นพี่ๆน้องๆรู้สาเหตุต้นสายปลายเหตุเป็นอย่างไรคอมเมนต์ลงมาข้างล่างวันนี้จ่าขอมาเล่าแค่นี้แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ